ดำฟาร์มสวัสดีจ้า เก้าโมงเช้าของวันจันทร์ที่แปดพฤษภาคมหกหกค่ะ มาเบิงลูกค่ะ มาเบิงลูก ตาเอ เพิ่นไข้ขึ้นหลายเลยได้พี่น้อง ไปเข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เออ เข้าไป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  เข้าไปเข้าไปเข้าไปคุณค่ะ ไปไปกินลูก เดี๋ยวพ่อเอามาให้อีก อินดี้นั่งทับไว้เลย คนอื่นไม่ได้กินนะลูก อินดี้ กวางเงียวพี่น้อง <laughs> กวางเงียวจ้ะ เอ๊ะ มีคนมาบ่ลูกบ่ มีคนมา มีคนมานะแม่ เออ เลี้ยงกวางไว้เฝ้าบ้าน มีคนมานะลูก มีคนมา มีคนมาซื้อหญ้า แต่ยังแบ่งไม่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีให้กวางกินนะลูก เพิ่นจองไว้ไปปลูกน้ำค่ะ แพงโกลา นี่ค่ะ พี่น้อง ฟื้นแล้วเด้ค่ะ อินดี้ บักลาคือบ่กิน อืม อืม อุ้งอิง อุ้งอิง แพรเรื่อย แพรเรื่อย มีคนฝากความคิดถึงมา แพรเรื่อย แม่ถ่ายภาพนิ่งให้ <laughs> อุ้งอิงน้อย สิบห้าวันแล้วลูก อุ้งอิงน้อย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันนี้วันที่แปด อุ้งอิงน้อยสิบห้าวันแล้ว นี่จ้าตัวที่เพิ่นบาดเจ็บเมื่อวานนี่จ้า เพิ่นนั่งอยู่นี่จ้า อุ้งอิงอภารวย ยายจับหน่อย ยายขอจับหน่อย อุ้งอิง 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 นั่นนั่นนั่นไปเหยียบแม่กวางด้วยนะเด้อ อุ้งอิง อุ้งอิง ตาแป๋วเชียว คนนี้จ้า คนนี้ที่เจ็บเมื่อวาน เนาะลูกเนาะ คนนี้ที่เจ็บเมื่อวาน แมงวันก็มาใกล้เพิ่น ใกล้แผลเพิ่น แต่คุณหมอก็ใส่ยา ให้แล้วจ้า ดีใจคัก พี่น้องที่ซอย ลูกได้เนาะค่ะ มันสุดวิสัยเนาะค่ะ ก็ตามหมอมา หมอเพิ่นกะ โปะยาสลบไปนะคะ เออบ่แม่นโปะค่ะ ฉีด ฉีดยาสลบ แป๊บหนึ่งเพิ่นก็ล้มให้เฮ็ด ถือซะว่า ถึงแม้จะผ่าตัดผิดที่แต่กะ ถือซะว่าเพิ่นซอยได้นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คนเฮามันก็ผิดพลาดกันได้ คือว่านั่นล่ะจ้ะ ลูกเฮาก็ฟื้นแล้วล่ะ ฟื้นเนาะลูกเนาะ ฟื้นเลย ฟื้นเลย อุ้งอิง อุ้งอิง ฟื้นเลย จะวิ่งไปทำไมเนี่ยลูก แพ้เรื่อย นี่ค่ะ ตัวที่กำลังกินน้ำนี่แหละ เออ กินได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกินได้แล้วจ้า อีลากินน้ำได้แล้ว อีหลากินน้ำได้แล้ว หาแม่มาลูกมา แม่ไม่ทำอะไรพวกหนูหรอกไม่ต้องกลัวหรอกเมื่อวานมันเกิดเหตุแล้วลูกเนาะ เกิดเหตุการณ์ เมื่อนี้มันก็ครึมๆเด้พี่น้องค่ะบรรยากาศครึมๆคือฝนสิตกนี่จ้า เมื่อนี้ บ่มีแดดค่ะ มืดเลยค่ะมื้อนี้ ถ่ายข้างในคอกมืดตื้อเลย ขออภัยด้วยค่ะเด้อ ปรับแสงปรับยังกระบ่เป็นดอกค่ะพี่น้อง ถ่ายเป็นซื่อๆจ้า ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ อาจจะดูแล้วบ่สบายตา แต่ว่าสบายใจก็เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สบายใจลูกฟื้นแล้วอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงสิบห้าวันนะวันนี้ อุ้งอิงสิบห้าวันแล้วแม่ อย่าไปเหยียบลูกแม่ล่ะลูก เข็ดแล้วค่ะ ถึงแม้จะบ่แม่นทุกครั้งเนาะค่ะ เข็ดแล้วค่ะเรื่องบักม่วง ไม่เอามาให้อีกแล้วลูกหิวลูกก็ทนเอาโลดลูกก็ต้องรอกินหญ้าอย่างเดียวเลยทีนี้ ค่ะ กินลูกกิน ลูกก็เจ็บโตอยู่แต่ว่าเพิ่นก็รอดเนาะค่ะมองหมอปาดผิดก็ได้ จักได้ว่าจังไดปาดไปแล้วเนาะค่ะ ปาดแล้วจังรู้ว่ามันบ่แม่นหม่องนั้น หนูก็เลยเจ็บตัวฟรีเลยคนนี้ค่ะ ฟื้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฟื้นแล้วจ้าฟื้นแล้วดีใจเย้ <laughs> ฟื้นแล้วลูกฟื้นแล้วไปไปกินหญ้าได้ยังลูกกินหญ้าให้แม่ดูหน่อย คุณหมอโทรเข้า อ๋อ เดี๋ยวโทรกลับนะคะคุณหมอคะ คุณหมอโทรมาถามอาการหรือเปล่า เดี๋ยวโทรกลับจ้า เดี๋ยวโทรกลับค่ะคุณหมอค่ะ เหตุการณ์ปกติแล้วนะคะ แต่เพิ่นบ่ทันกินหญ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวโทรกลับหาหมอกันเด้อค่ะบัดทีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง มีอีหยังก็คอมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ